สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟูโซ่ Dump Truck and Excavator นะครับ วันนี้ อยู่ที่บ่อดินนะครับ มาตักดินเหมือนเดิมนะครับ ตักใส่รถพ่วงครับ วันนี้รถพ่วงก็ วิ่ง2คันเหมือนเดิมนะครับ Isuzu นะครับ XZ 360 นะครับทั้ง2คัน ฝุ่นตลบเลยครับพี่น้อง วันนี้อากาศเริ่ม ร้อนขึ้นแล้ว ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ใส่น้อยนะครับ ใส่ไม่เยอะ ทางหลวงโบกนะครับ โดนโบกทุกวันนะครับ ทั้งทางหลวงทั้ง ตาช่างทั้งทางหลวงชนบทโหเยอะไปหมดเลยครับ เราต้องวิ่งตามน้ำหนักอย่างเดียวนะ ในคันหนึ่งก็ใส่8ตักนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะ ดินนี้เบานะครับ ดินแห้งอยู่ ฝุ่นตลบนะครับ ก็ดูบรรยากาศ ตักดินไปก่อนนะครับ พอดี ตั้งกล้องเอาไว้นะ ตั้งกล้องถ่ายนะ ไม่มีคนถ่ายให้นะ ต้องขับรถเองนะ จะดูซานกำลังมาอยู่ครับ มาทอยดินนะเนี่ย เนี่ยครับตักเสร็จเราก็ต้องเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้ เรียบให้ ดูสวยงามนะครับ ตักไม่เท่าไหร่นะว่าเกลี่ยก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ เกลี่ยตัวแม่แล้วก็เกลี่ยตัวลูกนะครับ ไปแล้วครับเต็มแล้วตัวแม่ เหลือตัวลูกต่อนะครับ ดินก็แห้งนะครับฝุ่นนะครับ นะครับ อ๋อไม่ เจ้าฮุนไดมาแล้วครับ ฮุนไดกำลังเดินมาอยู่ มาทำอะไรเนาะ ใส่น้อยนี่เกลี่ยลำบากนะครับ ถ้าใส่เยอะแบกนี่เกลี่ยง่ายกว่า โอ้ดูฝุ่น คลุ้งเลยครับ วันนี้ต้องได้ถอดกองไปเป่านะครับฝุ่นเยอะมาก ดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มหัด ตักใส่รถพ่วงนะครับ นี่พ่วงที่50นะครับ น่าจะพ่วงที่50เพิ่งได้ตักได้50พ่วงนะ ถ้าไม่50ก็49นะครับเที่ยวนี้ เกลี่ยแล้วเนี่ย เกลี่ยถ้าใส่น้อยนี่เกลี่ยยากนะครับมันอยู่ลึกนะครับ เต็มครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ